อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาตามทุนที่แตกในไลฟ์เมื่อคืนฮะเดี๋ยวให้ได้ สี่สิบเค ก่อนแล้วคืนนี้เจอกันในไลฟ์แน่นอนครับไปเลยฮะอ่ะโอเคครับวันนี้จะมาตามทุนนะฮะทุนแตกในไลฟ์สดเมื่อคืนครับก็จะใช้โปรแกรม BestViewHelper ในการตามทุนนะฮะอ่ะมาตั้งค่าก่อนครับผมจะใช้ทั้งหมดหกไม้นะฮะจะเสี่ยงไปเลยครับเดินที่ไม้ละห้าร้อยนะครับก็จะใช้สิบ pattern นะกดสร้าง pattern ได้เลยครับอ่ะพอสร้าง pattern แล้วก็กดสุ่ม pattern ทีฮะอ่ะโอเคครับไปเลยฮะไม้ที่หนึ่งฮะอ่ะผมเปิดทั้งหมดหกสิบซับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ไม่ใช่ฮะปิดไปครับโอเคครับเป็น bridge ทั้งหมดครับห้าวินาทีทั้งหมดนะฮะอ่ะโอเคไม้ที่หนึ่งครับก็ไปที่ P ครับหรือ put เองกดเลยครับอ่ะมาดูนะว่าจะรอดหรือเปล่าครับวัดดวงไหมฮะก็ตามแผนนะไม้สอง P ครับอ่ะน่าจะไปไม้สามฮะแบบนี้ครับไม้ที่สามก็ยังเป็น P ฮะหรือ put นั่นเองนะครับไม้ที่สี่ฮะ P ครับเรียบร้อยไหมครับอ่าแบบนี้เรียบร้อยจบที่ไม้สี่ฮะพอจบแล้วก็มาคลิกนี้ฮะอ่าต่อไปฮะ pattern ที่สองครับ P ครับหรือ put นั่นเองครับกดนะฮะไม้ที่สองครับ call อ่าไม้สามแน่นอนครับแบบนี้ฮะไม้ที่สาม call ฮะวันนี้ใช้เทคนิคมั่ว pattern ครับก็โปรแกรมของคุณ BestViewHelper ก็เป็นโปรแกรม Random Pattern ฮะไม้ที่สี่ฮะ call ครับโอ้โหนี่จะไปไม้ห้าหรือเปล่าฮะไม้ที่ห้า call ครับจบที่ไม้ห้านะฮะโอเคฮะก็เกือบไปฮะเพราะมีหกไม้ครับอ่าตอนนี้ pattern ที่สามนะครับ put ครับไม้ที่หนึ่งฮะ pattern ที่สามไม้ที่สองฮะ call ครับเรียบร้อยไหมฮะอ่ะจบไม้สองฮะสวยๆครับไม้ที่หนึ่งฮะไปฮะไปกันต่อยาวๆครับเรียบร้อยฮะจบไม้หนึ่งฮะอ่ะยัง put อยู่เออยัง call อยู่นะฮะไป call ต่อเลยครับอ่ะผิดฮะไม้สอง call ครับเรียบร้อยฮะแบบนี้ฮะอ่ะผิดฮะไม้ที่สาม call ครับโอ้โหไปไม้ไกลอีกแล้วนะฮะไม้ที่สี่ put ฮะจะลงต่อหรือเปล่าครับไม่น่าลงเมื่อกี้ดูเมื่อกี้ลืมดูกราฟฮะไม้ที่ห้า call ครับ อ่ะเรียบร้อยจบไม้ห้าฮะ pattern ที่หกครับ หกไม้ที่หนึ่ง put ฮะ นี่ผมใช้ความน่าจะเป็นเลยนะฮะไม่ได้ดูกราฟเลยนะครับ สอง put นะฮะ เรียบร้อยฮะจบไม้สองครับแบบนี้ฮะ pattern ที่เจ็ดฮะ ไม้ที่หนึ่ง put ครับ เรียบร้อยฮะจบไม้หนึ่งฮะ pattern ที่แปดยัง put อยู่ครับไป put ต่อฮะ อ่ะไม้สองฮะ put ครับ อ่ะเรียบร้อยจบไม้สองฮะ อ่า pattern ที่เก้าครับไม้ที่หนึ่ง call ฮะ อ๋อนี่สินทรัพย์เดียวกันนะครับเมื่อกี้มันเลยขึ้น อ่ะจบ อ่ะยังไม่จบฮะไปไม้สองฮะ call ครับ ไม้ที่สาม put ฮะ ไม้ที่สี่ call ครับ อ่ะจบไม้สี่ฮะ อ่ะ pattern สุดท้ายครับ ไม้ที่หนึ่ง put นะฮะ เรียบร้อยไหมครับ ไม้ที่สอง call ฮะ จบไหมฮะแบบนี้น่าจะจบฮะจบที่ไม้สองฮะ อ่าเรียบร้อยครับเนี่ยคุณชนะแล้วครับสิบ pattern กดโอเคครับมาดู ที่ โปรแกรมฮะ ของคุณ Bestview นะครับ นี่นะไปไกลสุดไม้ห้า สองรอบครับไม้สี่ สองรอบไม้สอง สี่รอบและไม้หนึ่ง สองรอบครับ อ่ะก็เดี๋ยวตามทุนคืนกันในไลฟ์คืนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะตอนนี้ก็กลับมาที่ สี่สิบสาม เค แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะสำหรับคลิปอื่นเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้ในช่อง ZtartUp นะและเทคนิคอื่นๆนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้ในช่อง ZtartUp เลยนะครับ